โอเคครับผมก็อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะครับผมวันนี้ก็มาจัดกันอยู่ในหน้าเว็บ NAZA619 นะมาเล่นเกมเพนกวินกันนะครับผม ทุน 15,000 นะครับ bet สัก500เลยแล้วกันจัดไปฮะ ลุยครับผม300ฮะแล้วน้ำแข็งเปาะแรกแตกไป เปาะ2ไม่แตกนะครับผมไปฮะ100ครับ คือเกมนี้ผมไม่ได้หวังอะไรมากนะผมหวังอย่างเดียวคือให้น้ำแข็งขอบข้างมันแตกทั้งหมดแล้วเข้า free game แล้วก็ combo แล้วก็ได้เป็นหลายๆหมื่นแค่นั้นเอง นี่ไม่ได้หวังอะไรมากนะเนี่ย นะครับ ไปครับโอ้โหตอนนี้โดนดูดยาวเลยไม่แตกไม่แหกไม่แหลกอะไรเลยสักอย่างนะครับ200ฮะ200ครับ400ครับไปครับแตกจนได้นะเข้า free game นะ ดูซิว่าจะจ่ายเราเท่าไหร่นะครับ free game แต่จริงๆเกมนี้จ่ายหนักมากนะสำหรับ free game แล้ว 1,200 คูณ2ก็ไปครับ 3,200 นะเอาแล้วไงมาครับเปิดได้สวยนะ ได้ครั้งละ4เม็ดอุ้ยดอกนี้สีน้ำเงินคูณ2ไป 8,000 ครับมาเต็มกระดานแบบนี้รออะไรครับ เข้าไปครับตอนนี้ตัวคูณขยับเป็นคูณ3นะขอม่วงหน่อย ขอม่วงครับมาครับขออย่างไรได้อย่างนั้นครับผม ไปครับม่วง ได้อีก2รอบนะไว้หายใจอีก2รอบแล้ว 1,400 คูณ3เข้าไปครับ 4,200 ครับผมไปฮะ บวกเข้าไปตอนนี้คูณ4นะตอนนี้คูณหนักมากนะผม แล้วเรามีระยะหายใจเยอะมากครับ6แล้วคูณ4 2,400นะ โอ้โหนาซา619นะตอนนี้กำลังจะโดนผมกินยับยับนะ200คูณ4เข้าไปครับ800ฮะ โอ้ยแบบนี้จ่ายดีจัง กับเกมเพนกวินนะ 2,000 นี่ครับไปครับไปเรื่อยเลยครับขอยาวๆไปแล้วมีระยะหายใจอีก3รอบเลยนะครับผม ยาวไปครับคูณ4ครับอุ้ยดอกนี้ได้ 43,000 นะ เอาแล้วไงครับมาครับโอ้โหได้ระยะหายใจ4รอบ นะทุกคนนะโอ้โหแล้วตอนนี้ก็ยังไปต่อเนื่องนะยังไม่เสียระยะหายใจของเราไปครับตอนนี้ ยอดรวมอยู่ 67,000 นั้นเดือดมากครับ โอ้โหเหลือ3รอบแล้ว มาครับเล็กน้อยขอให้มาไว้ก่อนครับผม ขยับตัวคูณแล้วตอนนี้ได้เป็นคูณ5เรียบร้อยครับโอ้โหมาครับ มาจัดๆนะตอนนี้เหลือ2รอบครับเอ้ยเหลือรอบหนึ่งแล้วขออีกนิดนึงสิ600คูณ5เข้าไปครับ 3,200 นะ มาจัดๆนะเอาเรื่องกระเบื้องแหกเลยครับตอนนี้ เอาเรื่องกระเบื้องแตกไปครับ 2,000 เนี่ย ไปครับคูณ5เข้าไปได้ 3,000 ครับรอบนี้โอ้โหเดือดจัดๆนะ เดือดจัดๆนะอีกรอบนึง อีกรอบสุดท้ายแล้ว โอ้ยได้เท่านี้แหละครับ โอ้โหบวกไป 70,000นะทุนเรามาหมื่นกว่าเท่านั้นเอง โอ้โหจ่ายยับนะเพนกวินนี่ยังคงเป็นเกมที่จ่ายสุดตลอดนะ ของจริงมากครับโอเคครับคลิปนี้ผมไปถอนเงินNAZA619แป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะอยากให้เล่นเกมอะไรเม้นบอกนะถ้าไม่งั้นผมก็เล่นตามใจผมนี่แหละ นะครับท่านผู้ชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ